วันนี้พี่ก็ยังมาทำภารกิจ ออกตามล่า 100 คิว โดยใช้ไซตามะนั่นเอง เรามาดูกันว่าพี่จะได้ emote อะไรใน EP นี้กัน เอาล่ะถ้าน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย มาครับผมตอนนี้พี่ก็มี emote ที่กดรับอยู่นะหนึ่งอันแล้วก็กดขึ้นมาครับผมกดรับไปเลยนะ นี่นะครับผมเรามาดูกันว่าพี่ได้ emote อะไรนะ อะไรกันครับเนี่ย I'm dead เหรอไหนขอดูหน่อยสิป้าเขาให้หุย หุยโคตรเท่เยโด ไม่เจอเอาเรื่องไหนกดดิ กดโจมตีเอ้ามีเปิดปิดได้ด้วย โอ้เท่ว่ะครับผมไหมเรามาเริ่มล่าคิวแรกกันก่อนดีกว่านะครับผม เอาไงอ่ะพ่อหนุ่ม อุ้ยเคาน์เตอร์ไว้เคาน์เตอร์ได้ด้วยโอ้โหแหลกดอยังไงนะแหลกดอแหลกดอแล้วก็สวนกลับ แตกครับผมมาคิวแรกได้แล้ว มาครับผมเฮ้ยเฮ้ยเลือด low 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 อย่างนี้ low low อย่างนี้โดนดิครับผม รวบสองเฮ้ยเฮ้ย แตกไปหนึ่งโอ้โดนเคาน์เตอร์ว่ะ โดนเคาน์เตอร์ครับเอ้ามาจากไหน เอ็งมาจากไหนอะน้องเอ้ยโอ้ไม่ดูเลย ซ้ำก่อนครับผมจังหวะนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น มาครับผมกระบองเหล็กฟาดมั่วนะน้องฟาดมั่วนะ ระวังหัวแตกมาดิ เอาดิแตกมาแดะตามต่อยหนึ่งสองปิดด้วย skill หนึ่งว้าวแตก ไปครับผม ทำอะไรยืนเฉยยืนเฉยๆก็โดนดีน้อง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหนึ่งสองสามแตก เรียบร้อยมาครับผมคนถัดไปนะจังหวะนี้ว่าไงครับผมจีนอส เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้าไอ้นี่มาจากไหนมาจากไหนครับน้อง แตก <laughs> มาคิวฟรีอีสปอร์ตครับผมจังหวะนี้ เอาจีนอสอะไรต่อไปจีนอสอะไรต่อไป เอ้าไม่เด้ง ไม่เด้งไม่เด้งก็โดนไม่เด้งก็โดนได้นะครับมาดิแดดตามต่อยหนึ่งสองมันแหลกแล้วเนี่ย เหมือนมันจะแหลกๆนะไอ้ตัวเนี้ยไม่เป็นไรครับผม พี่ก็ชอบอยู่แล้วนะคนแหลกๆนะมาครับผมส่วนถัดไปครับผมมาดิ ไอ้นี่ว่ายังไง รวบสองรวบสองแล้วตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย15 kill ครับผม มาลายต่อไปเอาไงอะหนุ่ม เราจะมาทำซ้ำทำเซียนแถวนี้อย่ามาตึงไม่ใช่หนังยาง ตบไปดึงโอ้แหลกดอว่ะเอาดิเฮ้ยเป็นงานนะนี่มันเป็นงานนะนี่เอาไงอะน้องแดดหน้าไม่โดนอุ้ยต่อยเอ้าต่อยโดนนะจังหวะเนี้ย งัดขึ้นมาด้วย skill สี่ครับผมอย่างวันนี้ต่อยดักหนึ่งสองรวบ skill สองแตก <laughs> มาครับผม เอาจะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอน้องกูมี ulti <laughs> ulti ศาสตร์ไปก่อนครับผมตรงนี้ มาเรียบร้อยครับผมได้ kill เปล่า ได้ kill อยู่นะอย่างวันนี้ ทำอะไรฮะรวบครับผมตบด้วย3ตกลงไปพื้นงัดขึ้นมาอย่างวันนี้เอามันลอยช้าแดดตามครับผมไม่เป็นไรครับผม แตก เรียบร้อยครับผมเจอหมัดธรรมดาไป มาครับผม20 kill เอาจีน้อยจะเอาเหรอน้องตบหนึ่งไปก่อนตบหนึ่งไปก่อนอุ้ยหลบครับผมอย่างวันนี้ รวบสอง งัดขึ้นมาเรียบร้อยก็แตกไปนะน้อง มี ulti ก็ใช้นะจังหวะนี้มี ulti ก็ใช้นะเฮ้ย เอา จีโรส หาเรื่องอีกแล้วมึงโดนเกย์แล้วน้อง ก็แตกไปนะครับผมโอ้โห easy เกิน มาครับผมเอาทำอะไรกันขอพี่งัดหน่อยหนึ่งศพ สองศพให้แตก แบบ easy แตกแบบ easy มาดิ เอายืนทำไรอ่ะยืนทำไรครับน้อง โอ้โหแตกรัวๆเลย
Surprise, motherfucker.
เป็นไง ulti มีก็ใช้นะ มาดิ เอา <laughs> โดนเกดีน้องอย่างเงี้ยก็โดนเกดีครับ ก็แตกไปนะ ไม่ดูตาม้าตาเรือ เขาเอาโซนิกเอาด้วยเหรอโซนิกเอาด้วยเหรอน้องมาดิ อุ้ยมันแหลกๆว่ะเฮ้ยทำไมเอ็งแหลกๆอะด้วยน้องแตกอยู่ดี มาดิ
Surprise, motherfucker.
เอามี ulti ก็กดมี ulti ก็กดนะครับ เอาไอตัวเดิมหรือเปล่า <laughs> โดนเกย์แล้วหาดิ ก็แตกไป ไม่ระวังไซตามะอ้าวเคาน์เตอร์เหรอหลอกเขาเรียกหลอกเคาน์เตอร์ไอ้น้อง เอาต่อยไม่โดนป่ะ ต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนนี่ไงต่อยโดนรวบสอง แล้วตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย35 kill ครับผมเอาไอ้หนุ่มนี่จะเอาอีกเหรอน้อง ฮะแค้นเหรอเอ็งแค้นเหรอน้อง เอา ulti มีก็กดนะครับผมยังวันนี้ โอ้โหกระเด็นกระดอน เรียบร้อยครับผมมา ไปครับผมเอา skill มั่วนะ skill มั่วนะน้องเนี่ยเขาต้องทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยครับผมแดดต่อยหนึ่งเอาไม่โดนโดนบล็อกว่ะต่อยหนึ่งครับผมยังวันนี้อุ้ยมันแหลกดอ เอางัดมั่วเอาเหยียบไม่โดนอีกเอาช่วยดีอย่างเงี้ย ขอบใจนะโซนิก <laughs> easy ครับผม เอา dash อ้อมหลังครับผมต่อย1 2รวบ2รวบ2แล้วตบ3งัดขึ้นมาด้วย skill 4ครับผมอย่างวันนี้ต่อยดัก1 2ตบด้วย skill 1โอ้โห โคตรแรงนะพี่จะบอกให้ มามันยังไม่แตกนะครับผมเราต้องตามต่อละ โซนิกอะน้องโซนิกเหรอเข้ามาดิอุ้ยปาดมั่วปาดมั่วก็โดนอีกอย่างเงี้ย รวบ2แตกไปนะ เอาอะไรครับผมเอาทำอะไรกันทำอะไรกันตรงนั้น ฮะโดนเนี่ยครับผม <laughs> ชอบนักกด ulti ยัดเลยครับผมอย่าไปหยอง นี่อย่าไปหยองไม่ใช่หมูมาหมูหยองนั่นเองไปครับผมเอามันเอาคืนอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแค้นจัดไอ้หนุ่มนี่ใจเย็นเนาะเอาเคาน์เตอร์ทำไม เคาน์เตอร์ทำไมงัดก่อนยังวะนี่44 kill นะ เอากล้วยเหรอกล้วยก็โดนนะครับผมเป็นกล้วยก็โดนนะฮะจะเป็นกล้วยบดหรือเปล่า แดดต่อย1 2รวบ2ครับผม งัดด้วย skill 4เรียบร้อย มาครับผม เอาบล็อกก่อนต่อย1 2เหยียบลงพื้น โอ้ยมันออกไปก่อนวะเอาบล็อกต่ออีกเฮ้ยแดดอย่างนี้ก็โดนแดดอย่างนี้ก็โดนนี่น้องฮะ เอาต่อยไม่โดนไว้สวยแล้ว สวยแล้ว เขาหลอกเขาหลอกเฉยเมื่อกี้ไม่ได้สวยตบหนึ่งเอา ตบหนึ่งวืดว่ะเอามันก็วืดเหมือนกันแดดใส่หน้าไม่โดนอีกเอาแดด แดดอ้อมหลังครับผมในวันนี้รวบ2รวบ2แล้วตบ3ตบ3ได้ยังไงเอา แดดช้าว่ะแดดมาช้านะครับผมในวันนี้ อุ้ยอุ้ยใจเย็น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 ดิน้องโอ้โหโอ้ยคุยกันก่อนคุยกันดีๆคุยกันดีๆแต่พี่ไม่คุยหรอกนะแต่พี่ไม่คุยหรอกนะ มาครับผม ulti มาก็กดนะจังหวะนี้ อย่าไปหยองไม่ใช่หมูมาครับผมกดยัดไปเลยฮะเผื่อได้ kill ดีกว่าทิ้งเฉยๆนะเดี๋ยว แตก ได้ไหมไว้ได้ kill เฉยไปครับผม เอาดิโอ้ไอหนุ่มนี่แค้นเหรอน้อง แค้นเหรอน้องเอาเหล็กดอเอ้ยไม่โดนว่าจะสวนซะหน่อย ได้อ้อมหลังต่อยหนึ่ง นี่ยังไงอะ ไว้กด ulti เฮ้ยเฮ้ย ulti แล้วพี่จะกลัว <laughs> ulti ลั่น ulti ลั่นไอ้เหี้ยสมรู้หน้าไม่โดนหรอกนะเฮ้ยแต่ว่าเลื่อนมันเต็มอ่ะเลื่อนมาว่ะเลื่อนมาเฮ้ยอย่าช่ำอย่าช่ำพี่ไม่ค่อยชอบคนช่ำงัดครับผมอย่างวันนี้ ต่อยดักเอ้าต่อยดักไม่ค่อยโดนว่ะทำไมวะ ปิงหรือเปล่าอย่างวันนี้ แดดมาต่อยเอ้าโดนเอ้าแต่ต่อยขัดได้รวบสองรวบสองแล้วตบสามแดดตามต่อยเอ้ยไม่โดนอุ้ยโดนเฉยเฮ้ยอุ้ยใจเย็นโอ้โหมันรวบเรา ย่านี่ไงเรา <laughs> มึงง้างช้าไปมึงง้างช้าไปต่อยหน้าให้แมวหนึ่งครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาครับผมอีกคิวเดียวนะจะครบ50แล้ว กด ulti ไปเลยอย่างนี้เฮ้ยมันมาอีกแล้วป่ะมันมาอีกเลย <laughs> มันไม่เห็นแล้วว่าเรากด ulti วะโดนเกไปครับผมจังหวะนี้ ก็แตกไปนะน้องครบแล้วครับผม50 kill เรามาดูกันว่าเราจะได้ emote อะไรนะกดรับไปเลยฮะ ไหนแทนราเมงแทนราเมงเหรอ หุ้ยอะไรเนี่ยแอมวินเหรอไหนไหนลองกดดูดิเฮ้ยเฮ้ยเท่อยู่นะ ก็ใช้ได้นะน้องๆใครมีก็คอมเมนต์บอกพี่ร้ายหน่อยนะครับผมไปกันต่อครับผมมา คิวที่51นะยังวันนี้ โดนครับผมยังวันนี้ยังไงครับผมแดดมาต่อย1 2ทุบลงพื้นงัดขึ้นมาครับผมต่อยได้ครับผมจังหวะนี้ รัวครับผม skill 2ตบ3ครับผมอยู่นี่แดดตามโอ๊ยไม่โดน ก็โดนนะครับผม skill ไม่มานะจังหวะเนี้ยแดกกำลังก็ต่อยหนึ่งเป็นยังไง easy เอามาครับผมเฮ้ย Titan TV Man Titan TV Man หรอ Titan TV Man ก็โดนได้นะครับ finisher ไปเลยครับผมจังหวะนี้โหดเกิน เอาไอ้นี่ รีตัวหนีเหรอรีตัวหนีเหรอฮะโอ้มันด่าเรา stupid ด้วยป่ะ เอาดิ นี่เมื่อกี้ว่าใครน้องเมื่อกี้ว่าใครฮะ1 2 3ตบด้วย skill หนึ่งเป็นยังไง อ้าวมี ulti ก็กดนะจังหวะนี้ มาดิมาดิ เอาดิ <laughs> เปิด ulti แล้วโดนเข้าไปกลางวงครับผมโดนเกไปหนึ่งดอกเรียบร้อยครับผม เอา Titan TV Man อีกแล้ว ดูครับผมจังหวะนี้ เอาไป skill หนึ่งเรียบร้อยเฮ้ยไอ้นี่มันโกรธเหรอมันโกรธเหรอ แค้นนะน้องมาดิผมพี่จะจัดให้นะจัดให้นะใครจะแค้นอ่ะแค้นก็มาเฮ้ยเคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์ก็โดนหนึ่งไปเหรอ ก็แรงอยู่แรงเกินนะ งัดขึ้นมาจะไปไหนโดนไป1 2ตบด้วย skill 3แตก เรียบร้อย มาครับผมโอ้ยไอ้นี่มันแค้นว่ะแค้นจัดอ่ะฮะแค้นจัดเหรอน้องแค้นจัดเหรอน้องฮะโดน ulti เดเคาน์เตอร์เฉยๆ มาดิ มึงมาดิฮะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะน้องมาอีกดิอีกยกดิอีกยกดิ ตบสามตบสามได้ไง uppercut งัดได้ครับผมอย่างวันนี้แดดตามเอามันกด ulti โอ้โห
Surprise, motherfucker.
เราก็มี ulti เหมือนกันนะไม่กลัวครับผม มาดิยืนมองหน้าไปเลยครับผมอย่างวันนี้ฮะ โอ้ยมันแดดสองมาว่ะ มันแดดสอง นี่ ulti ครับผม
Nope.
มาเอามันก็ปาดไม่โดนนะอย่างวันนี้ เอาวิ่งวิ่งวิ่งดิ เอาไปงัดโดนใครนะ มันงัดโดนใครวะน่ะ <laughs> ตัวสีน้ำเงิน <laughs> ไปงัดโดนเขา มาครับผม แล้วก็ลากคิ้วต่อนะผมจังหวะนี้เอ้ามันกลับมาอีกแล้ว มันกลับมาอีกเหรอ มึงโดนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาอะไรเนี่ยเอาวะเอาวะ อันนั้นก็แค้นว่ะเอ้าโดนเดเคาน์เตอร์ <laughs> สมหน้ามันโดนเดเคาน์เตอร์ไอ้นี่เฉยโอ้ มา ไปต่อครับผมมาดิ uppercut ครับผมงัดขึ้นมา ต่อยโดนครับผมจังหวะนี้ รัวจังหวะ2จังหวะ1เลยครับผมจังหวะนี้เรียบร้อย เอาคิวฟรีหรือเปล่าคิวฟรีอีสปอร์ตหรือเปล่าโอ้โหง่ายเกิน มาดิเปิด ulti นะจังหวะนี้มีก็กดนะผมเอาโอ้ไม่รู้อีโหน่อีเน่นะครับจังหวะนี้ก็โดนเกไปน้อง easy เกินนะ ทำอะไรทำอะไรครับผม โอ้โหเลือดเต็มมาจังวะเนี้ย อุ้ยอะไรอะอะไรครับน้อง รวบแล้วก็ต่อย โอ้โห combo เดียวแตก โคตรแรงนะเมื่อกี้เลือดอย่างเยอะ มา จีนอตเอามั่งเหรอจีนอตอยากได้มั่งเหรอครับน้องโดนตีมาอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ มาดิ ชาร์จแล้วยิงยิงได้ไงยิงก็ยิงไม่โดนตบสามเอ้าไม่ใช่ ไว้ มันแหลกดอเมื่อกี้ มาดิ นิดเดียวครับผม แดนใส่หน้าอะไรจังหวะนี้ต่อย1 2รวบ skill 2เรียบร้อย <laughs> มี ulti ก็เปิดนะ เอ้าจีนอสมึงโดนแน่มึงโดนแน่ <laughs> ไอ้ล่ะ อะไรครับรู้จักหรือเปล่าเดซอเตอร์นั่นฮะ มาผม70 kill ไปแล้ว เอาเลือด low เลือด low อย่างนี้พี่ก็ชอบสิครับเฮ้ย มา72 kill ไปแล้วครับผม จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ขอพี่ตบหน่อยขอพี่ตบหน่อย โอ้ยวิ่งไม่พักวิ่งไม่พักเลยนะ finisher ไปเลยครับผม ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันครับอยู่ตรงนี้แตก <laughs> ขอพี่รัดหน่อย นี่มาครับผม76 kill ไปแล้วนะอย่างวันนี้ โอ้หนุ่มนี่ <laughs> มาแบบ last มาแบบ last นะครับผมมา เอาโดนตีมา อย่างนี้ก็โหดดีครับอย่างนี้พี่ก็โหดดีครับน้องอัปเปอร์คัตไงขึ้นมาครับผมต่อยเอ้ยต่อยไม่โดนว่ะ เอาวะเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นงานว่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นงานนะน้อง มันเป็นงานก็โดนตบได้นะน้องนะเข้ามาก็เข้ามาตีลังกาหลบไปหนึ่งทีแล้วต่อยได้ครับผมจังหวะนี้ต่อยหนึ่ง อ้าวยังไม่แตก ตามเก็บงานครับผมตามเก็บงานอัปเปอร์คัตงัดหน้าโอ้จะยืนบล็อกไปไหน ครับผมอุ้ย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 ทำอะไรกัน ขอพี่ปิดหน่อย <laughs> ไอ้นี่มันโกรธกูแล้วเอาอะไรครับน้องอะไรครับน้องฮะมองหน้าทำไมมองหน้าทำไมฮะพี่ไม่ค่อยชอบคนมองหน้าเอามาดิมาดิ มางัดครับผมต่อยหนึ่งสองตบสามแตก easy เกิน มาดิ เอาไอ้นี่ใคร เอา งัดครับผมต่อยไฮเหรอไฮเหรอไม่ไฮครับผมยังวันนี้จับสองตบหนึ่งเกือบแตกนะ มี ulti ครับผมมี ulti ก็กดนะเลือดเราน้อย <laughs> เลือดเราน้อยเรากด ulti ครับผมวันนี้อย่าไปหยอง นี่อย่าไปหยองไม่ใช่หมูได้คิวด้วยว่ะ เอามันไหลเลยหลัง อ้าวนี่ <laughs> ขอบใจมาก เรียบร้อย ครับผมไปกันต่อนะเนี่ยเอา ไม่จบใช่ไหมเอ็งไม่จบกับพี่ใช่ไหมน้อง เอามา เอาโดนตีมาอย่างนี้ก็โหดดีครับ โดนตีมาอย่างนี้พี่ก็โหดดีครับน้อง งัดไปเลยครับผมจังหวะนี้ไว้ง่ายเกิน มา ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว โดนพี่เกเลยโอ้ปาถังขยะมาไม่ดู ออกเกมไปเลยครับผม นะเอาไททันทีวีแมนเหรอไม่ใช่ เอาโดน ตบ3แตก นี่ไททันทีวีแมนอีกตัวนึง นี่มาอุ้ยมันแค้นว่ะ แค้นเหรอแค้นเหรอน้องแตก <laughs> มาครับผม ใกล้แล้วนะใกล้นะ ได้กี่คิวแล้วเนี่ย มา เรียบร้อยผม99 kill ไปแล้วนะครับผม คิวสุดท้ายนะจังหวะนี้เอ้ยไอ้นี่ AFK หรือเปล่า AFK หรือเปล่า งัดต่อย1 2รวบ skill 2ครับผมตรงนี้ต่อยอุ้ยมีโดนว่ะ รอดตัวไปนะรอดตัวไปนะเฮ้ยมันมาแล้วว่ะเอ้าเคาน์เตอร์ลมหรือเปล่าเคาน์เตอร์ลมหรือเปล่าเอ้า โอเคเด็กเคาน์เตอร์วะ ต่อยไม่โดนครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผมมา นี่ไงนี่ไง เปี้ยงเขาให้เป็นยังไง เรียบร้อยครับผมครบ100 kill เป็นที่เรียบร้อยนะเราก็มาดูว่าเราจะได้ emote อะไรกันนะครับ กดดูเลย bye bye เหรอไหนดูดิ bye bye มัน bye bye กันอย่างนี้เหรอ มัน bye bye กันอย่างนี้เหรอฮะ มันต้องโบกมือหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่า emote มันชื่อว่า bye bye แต่ว่าดูท่ามันไม่เหมือน bye bye เลยว่ะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า